โอเค
สวัสดีครับนี่คือ รายการ TPKMN TV เออเทปสองนะฮะ
เทปสอง
คือวันนี้ผมกับแชมป์ อยู่กันสองคนคนอื่นกำลังมา วันนี้เราแต่งตัวสบายที่สุดเท่าที่เราจะสบายได้ใช่ไหม
สบายมากเลยตอนนี้
กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะรองเท้าก็รองเท้าแตะนะครับ
อันยี่ห้อผมดีกว่าด้วยนี่
อีโต้ ใช่ไหมหลายคนอาจสงสัยผมถือกระเป๋าอะไร กระเป๋ากล้องโซนี่ครับ
โซนี่
ว่า
นี่นี่
ระวังหล่นเออวันนี้นะฮะเราสองคนไม่มีอะไรจะมาพิเศษนะฮะเพราะตอนนี้เป็นสกู๊ปพิเศษที่เราสองคน อยู่ สวนสาธารณะ จ่ายบ้าใจบ้าเออซึ่งเรา <laughs> เกย์เลยวะ เราสองคน อยู่ด้วยกันนะฮะแล้วก็ อีกคนหนึ่งนะฮะพีเตอร์ครับช่างกล้องเรา ซึ่งตอนนี้เราเออ อะไรวะ
ตอนนี้เรายืน
เรามีสกู๊ปพิเศษนะฮะที่พีเตอร์แล้วก็แชมป์นะฮะนำทางไปบุกป่าดงดิบนะฮะ มันมันมีสัตว์ป่ามากมายเช่นงูเหลือมปลาฉลาม
Test เอาเอ็กโคแล้วนี่ได้มา
ปลาฉลามบก
ฉลามฉลามฉลามน้ำจืด
เอ็กโคหดเออ
ฉลามบก
มันเป็นฉลามพันธุ์ใหม่นะฮะฉลามน้ำจืด
เออนะฮะ
พวกคุณอาจจะไม่เคยเห็น เพราะผมก็ไม่เคย
มัน
โอเค
เห็นเหมือนกัน
มันอาศัยอยู่ใน
มือแรงเขากับสิบนอนมือแรงลกพุ่มอ่องจะสี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่ม
สี่ทุ่มห้าทุ่มมาแล้วอะ
ครับ
ตีหนึ่งซักผ้าตีสองตากผ้าตีสามมานี่
อะไรชี้ไปทางนู้นนะครับเราอยู่ที่ไหนนะ
ตีสาม ตีสามเต้นแอโรบิกอยู่
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ที่ไหนวะ
ตีสี่ก็
ที่
เราสนามกีฬาสนามกีฬาที่กำลังจะ
อันนี้ตีห้าอันนี้ตีหกก็อยู่นี่
สาธารณะอำเภอ
ที่
ตีเจ็ด
กันนวลนะฮะ
กำลัง
โอ้เจ็ดโมงเช้าก็อยู่นี่
ลงชื่อวิ่งวันพรุ่งนี้นะฮะ
แม่นี่เว้ยบ่ายกับพาเมียไปตลาดนัด
วิ่งมาราธอนใช่ครับ เออ
ลำพอง
เขาบอกตีสามเต้นแอโรบิกเวอร์สั้น อยากร้องเพลงหน่วงให้ฟังด้วย
วันนี้นะเราจะพาคุณไปดูก่อนเลยคลิปที่พีเตอร์พาไปบุกป่าดงดิบนะฮะเป็นไงไปชมกัน
ถ้า ก็ดึงไปทั่วเออเออเออ
สวัสดีครับ ผมอ่าคอปเตอร์วงวงอะไรวะ Pocket Money ครับ คือเราค่ายเราชื่ออะไรนะ
โนวันตี้เรคคอร์ด
Novelty Record วันนี้พวกเรามามาที่ที่ที่
แถวแถวที่หนึ่งครับ
ที่ไหนก็ไม่รู้
ที่มันเป็นป่าดงดิบ
รู้แต่ว่า วันนี้ก็กลัวมาก วันนี้แม่งดูเดอะช็อคมาไม่เหี้ยว่า
ฉากหลังเราก็สุดยอด
ป้าสำรวจกันเถอะว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
ไปครับคุณเตอร์นำ
เหี้ย หมาบินได้
มันก็ จะมีเอ่อหลอดไฟ
อ้าว ไฟเหรอ
ไม่มี ตอนนี้เราใช้ไฟ ที่ไม่ค่อยสว่างมากเท่าไหร่
เฮ้ยเราเจอแล้วครับ
เจออะไร เดี๋ยวซูมเข้าไปแป๊บนึง ขอเยี่ยมมืดสนิท ไม่เห็น
ชัวร์
อ่ะ
ตรงนู้นนี่อะไรอ่ะ
ไหนพี่
มันมันบนเสาอ่ะ
ไปพี่นำไป แชมป์จอดรถไว้ก่อน ไปเลยพี่ผมตามหลังอยู่ไม่ต้องกลัวแชมป์จอดรถไว้เดินขึ้นมา
ปิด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 รถปิดรถปิดรถเออ
เร็วแป๊บนึง ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในป่าดงดิบ
ผม ผมอยากบอกครับว่ากูทำอะไรกันวะ
มหาสัตว์ป่าสงวน
เอ้ย
แล้ว
กลัวใจกูเต้น
มันคือเทปพิเศษของชาวปัญญาอ่อน
Yo what's up man what's up
ซับแมนเดี๋ยวกูตีนใส่หน้าเลยเหี้ย นำไปพี่
ดูเฮ้ยมึงดูเสื้อ
ฮิปฮอปกันไหมเสาไซรัน บี เคเคนะฮะ
เออ หมวกด้วยอ่ะ
โอ้โทรศัพท์มาครับ
เอา
What's up What's up นะ
ขณะนี้
ภาษาทางการ
เรากำลังหา
เรียกสารของโกลิ
สัตว์ป่าสงวน ในประเทศอินเดีย โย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 ตีนเลย
นะเคลียร์ริ่งพื้นที่ให้
โอเค
บอกว่ะเฮ้ย
เออเออ
อะไรของมึงเนี่ย
เอาพี่ก็ขึ้นดิครับ
ถ้าจะตั้งตรงไหนต้องไปบอกท่านนะครับ
นะฮะตอนนี้นะฮะ เป็นไงบ้างครับ
โอ้เราเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หกทุ่มสิครับเขาบ้านเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงกลับมาก่อนไอ้สัตว์
ครับ
แชมป์ เฮ้ย
โอเคครับ ไฟก่อยไฟซอยเตรียมไว้
มือเบสเราเป็นบ้าครับวันนี้ เราได้มาครบวงแล้วยืนอยู่นี่ครับ
ข่าวละแบน
เพิ่งมานะฮะอยู่ที่
สองทุ่มขึ้นไปก็จะเริ่มทำการแสดง
นะฮะ เฮ้ยนักร้อง
ถ้าสมาชิก
บักอ้วน
เยอะก็จะเพิ่มเป็นข่าวละวง
เฮ้ย TPKMN เทปสองเว้ยมา
วงดนตรีเข้า
ต่อยกับพี่กูไหม
มันมาพร้อมกับแว่น เฮ้ยต่อยกับเพื่อนกูเปล่า
พี่
ยาว ดูนี่ดูนี่มึงเดี๋ยวออกก่อนรันบีเคไม่สำคัญแล้ว
เอาให้ซื้อบัตรเปล่ามาเด้ออีกเพิ่งชั่วโมงโดยประมาณนะครับเนาะ
ไป สำคัญกว่าเสื้อครับ
เจ้าหน้าที่กสิขออำลาผ้าจาก
เสื้อยืดของเราโอ้ยเฮ้ย
ของมันดีจริง
เพื่อไปเตรียมตัวเตรียมเสือ
เฮ้ยเอาลง ของเขาดีจริงๆครับ
ใส่เสือ
ข้างหลังครับข้างหลัง
ข้างหลังยิ่งดีกว่าครับ
ข้างหลังฮะจะมี
เมื่อลงเสีย
จะมีเครื่องดนตรีแล้วก็ ชื่อเว็บพวกเรานะฮะ
เมื่อที่สไตล์ไปกับพ่อนาไง
สั่งซื้อได้ครับผ่านทางเว็บไซต์ตอนนี้ยังไม่ลงข้อมูลอะไรเลยเพราะว่าขี้เกียจนะฮะ
เอาหัวหน้าว่าจะน้อยนะครับผมประชาชนเรียกร้อง
ตัวละสองร้อยบาท
ร้อยบาท
ตั้งราคาซะแบบ
พรุ่งนี้
พวกขี้แข็งฮะ
พรุ่งนี้
ช้ำเป็นไงบ้างไปบุกป่าดงดิบกับพี่คอปเตอร์มาเป็นอะไรที่ Amazing มากครับมัน
หน่อยได้หรือเปล่า
เจออะไรครับเจองูงูเหลือม
งูเหลือมยักษ์
แต่ตอนนั้นผมได้ตัดภาพออกไปแล้วฮะผมไม่อยากให้พวกคุณได้เจอภาพอันโหดร้ายที่
ของ งูเหลือม
พวกเราได้ฟันฆ่า
ขึ้นรถ
แทงรันของมันแล้วเราก็เจอปลาฉลามบกด้วยนะฮะ
แล้ว
ซึ่งมันเป็นตัวแรกในประเทศไทยนะฮะที่มันอาศัยอยู่บน เฮ้ยบัวเลย
ผู้สมัครนะครับ หนึ่งพันหกร้อยคนนะครับ
ครับไม่เจอกันเทปสามครับตอนนี้เรามันก่อนครับ
แสบจริงๆเลย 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 เป็นสังขังอย่าไปกาวเป็นขี้กลากอย่าไปกาวเป็นสังขังอย่าไปกาว